บุญใหญ่อาจไม่สำคัญเท่าบุญบ่อยๆ บุญที่ทำน้อยๆ แต่ทำบ่อยๆ จิตจะจำและชื่นใจได้มากกว่าบุญที่ทำใหญ่ๆ แต่นานๆทำครั้งและไม่เคยทำอีกเลย เห็นภาพนี้แล้วก็น่ารักดี ขออนุญาตเจ้าของวิดีโอสร้างธรรมทานให้เป็นประโยชน์แก่สังคมในยามนี้ร่วมกัน บุญที่ทำบ่อยๆ แม้จะทำน้อยๆ ก็ทำเถอะ ทำแล้วจิตดวงนี้จะค่อยๆจำและซึมซับ เรียกว่าเป็นอาจินกรรม สิ่งใดที่จิตทำบ่อยๆ จิตจำบ่อยๆ สิ่งที่เป็นกุศลก็จะนำไปในฝ่ายของกุศลโน้มเอียงไปสู่พระนิพพาน ส่วนจิตที่เป็นอกุศล จิตก็จะจำแม้แต่ในความฝัน บางครั้งก็ฝันร้าย เพราะไม่เคยแบ่งปันไม่เคยให้อะไรใครเลย แต่บุคคลที่ให้น้อยๆ ให้บ่อยๆ ไม่ได้มีมากมายเท่าใครเขา แต่แบ่งปันไม่หยุดหย่อน จิตดวงนี้จะค่อยๆซึมซับ ความปล่อยวาง ความรู้สึกอยากจะให้ แต่ต้องเป็นการให้จริงๆ ให้ด้วยความรู้สึกว่าเราประสงค์ที่จะละความตระหนี่ของเรา เราประสงค์ที่จะละความขี้เหนียวของเรา เป็นการลดตัวลดตนของเราลงไปเรื่อยๆ ให้บ่อยๆ ให้น้อยๆ แต่ให้ไม่หยุดไม่หย่อน จิตจะค่อยๆซึมซับ ความรู้สึกไม่มีตัวตนจริงๆไม่มีอะไร เราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อการแบ่งปันบ่อยมากเข้ามากเข้า จิตดวงนี้จะค่อยๆสะสมเหตุแห่งการบรรลุธรรม ยิ่งในยามที่บ้านเมืองมีวิกฤตโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้ แบ่งปันกันเถิด ไม่มีใครพาเราไปสู่พระนิพพาน นอกจากการฝึกของเราเอง การฝึกเพื่อที่จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องกลับมาเจอกับโควิด -19 ไม่ต้องมาเจอโควิด 20 30 40 ในข้างหน้า ชีวิตเมื่อได้ฝึกการให้บ่อยๆ ก็จะโน้มเอียงไปสู่พระนิพพาน หยุดการเกิด ไม่ต้องกลับมาแก่ มาเจ็บ มาทุกข์ทรมาน มาตายอีกแล้ว เจริญพร